สวัสดีครับ FC ครับวันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับ ก็มาดูที่ลานกางเต็นท์นะครับของสำนักงานอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางครับ FC ครับเราก็วันนี้ผมก็จะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่จะเข้าไปรีวิวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิงไม่เข้านะครับ FC
ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ FC นะฮะ
เจ้าแรกเลยครับ FC ครับ
ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำชาย นี่ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ FC นะ
FC ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้กัน
อ๋อไป
อ่ะ นี่ครับวันนี้เรามาดูลานกลางเต็นท์นะครับของอุทยานครับเจ้าหน้าที่เราต้องไปสอบถามทางด้านบนก่อนครับศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยฮะก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับก็ตาม อัตราว่าจะเอาขนาดไหนนะครับนอนได้กี่คนครับ
ห้องน้ำก็นี้ก็มี
อ๋อห้องน้ำนู้น
อ๋อ
อ๋อห้องน้ำเก่า
อันนู้นของเก่านะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ FC ครับ
น้ำเก่าโอเค
นะครับ
นะครับเป็นลาน
แล้ววันนี้ผมก็เป็นเจ้าแรกเจ้าแรกเจ้าแรกแท้วะ
นะแล้วก็
FC ตามมาครับ
เราควรรักษาความสะอาดด้วยนะครับ FC นะ เวลา รับประทานอาหารนะครับแล้วก็ ขยะมาควรมา
นั่นเรามีเต็นท์นะเห็นไหม
ทิ้งตรงนี้อ่ะเราไปดูทางด้านนู้น
ไปไปไป
นี่คือลานกางเต็นท์ด้านหน้าเรา จะเป็นอย่างนี้วันนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับ FC นะฮะ หรือจะเอาเต็นท์มากางเองก็ได้ครับเมื่อกี้สุขาอันเมื่อกี้สุขาเก่านะครับอ่ะนี่คือสุขาใหม่
อันนี้ห้องสุขาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ไปรีวิวของเก่า
นะครับ
FC
เป็นไง
ของแท้ครับ
นักรีวิวสุขาแห่งประเทศไทย
ก็มีจุดล้างภาชนะนะครับ FC ครับนี่ครับ
นะ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะทำตามกฎเขาด้วยนั่น
อันนี้เต็นท์ใครไม่รู้
ของผู้ชายด้านนู้นโอ้สุขามีเยอะนู่นก็มีสุขาอีกมีรองรับเยอะมาก
มา ตามมาครับ
นะครับ FC
อันนี้คือสุขาของคนพิการนะครับ FC ครับคือเขามีรูป
นี่นะฮะ ร่มเย็นมากเลยนะครับ FC นะ
ล้อเลื่อน อ๋อไมโครโฟนติดอยู่นี่ เนี่ย
ต้นไม้ต้นเริ่มเลย
นะครับ สะอาด
อ่ะฮะ อ่ะเราดูทางด้านนี้กัน ฝั่งนู้นจะเป็นอะไรไม่รู้ฝั่งนู้นคือ อะไรอะ ค่ายเยาวชน
อ๋อ
อ๋อเป็นค่ายด้วย
เป็นค่ายนะครับ
อ่ะเข้าไปดูในค่าย
ไปตามมา
มาแล้วอ่ะ เนี่ยน้ำลำธารลงมาจากน้ำตกข้างบนนะครับ FC นะครับ นี่
โอ้ยหินก้อนนั้นดิ
โอ้หินว่าน่าสวยมาก
โอ้ย
นะฮะ
FC ตามมาครับ
ทางด้านนู้นน่าจะเป็นห้องรองรับ
อ๋อที่ล้างภาชนะครับ จุดล้างภาชนะ
ไม่ใช่มาถึงอาคารตรงนู้นนะ
นะครับ
ฮะ ร่มเย็นมากนะอากาศดีมากเลย แล้วก็นำภาชนะมาล้างอย่างจุดตรงนี้นะครับ FC
อันนี้ถังขยะนะครับ FC ครับขวดแก้วถุงพลาสติกพลาสติก
เราแย กขยะด้วยนะ
จุดล้างภาชนะ
โอ้ลมเย็นมากเลย นะตรงนู้นเป็นบ้านพักอาจจะเป็นบ้านเจ้าหน้าที่หรือเปล่า ด้านในนู้น เดี๋ยว
ว่าลำตัวผู้ยางมันก็จะลงมาอย่างนี้นะครับ นะ
ใช่มาตามลำธารเป็นแหล่งน้ำนะฮะเราเดินไปดูทางด้านนี้กัน
เนี่ยเห็นไหม
FC ก็สายธรรมชาติ ก็มาพักกันได้นะครับ ก็มีเห็นข้างหน้าก็จะมี ศูนย์อาหารด้วยนะครับก็ไปซื้อกันทางด้านหน้านู้นนะฮะราคาเขียวๆด้วยนะครับ เราเดินไปทางด้านนี้กัน นะฮะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากอะที่เนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ ว่ามาดูความสวยงามของน้ำตกอย่างเดียวนะครับ FC นะฮะสามารถมาเป็นศึกษานะครับธรรมชาติได้เลย เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นต้นนี้ฮะอากาดู
ตัวนี้ครับคือเชียงพระนางแอนะครับ
แปลก
FC ครับเมื่อกี้ก็เราก็เจอต้นใหญ่ที่เราขึ้นไปน้ำตกนะครับ
นะ
คือเจอต้นใหญ่มาแล้วนะครับ
ครับ
สรรพคุณของมันนะครับ
ศึกษา ต้นไม้นานาพันธุ์
ทำให้เรารู้ว่าต้นนี้คืออะไรค่ายเยาวชนนะครับ
เราไปดูค่ายเยาวชนหน่อยไหมล่ะว่าข้างในซิกแซกเป็นยังไง
ไป
มาแล้วก็เอาให้สุดเลย
มาทางนี้
นะฮะ หลังจากเราข้าม จากฝั่งกลางเต็นท์มาก็จะเป็นค่ายเยาวชนนะครับ ก็ พาเด็กๆมา สำรวจป่าเดินป่าอะไรประมาณนี้ป่ะ
สถานีงาช้าง
มาศึกษาธรรมชาติ นะครับเนี่ย หัก
นี่คือต้น
ช่องเดินเข้าไป
เป็นช่องลืบครับ FC
FC นะครับ
กระเบากัก
อุ้ย
กระเบากัก
นี่ท่อนอะไรเนี่ย
ต้นกระเบากักครับ FC
นะฮะแล้วก็ นักศึกษาก็มา ศึกษากันได้นะครับต้นไม้เนี่ยฮะต้นกระเบากลัก ไม่เคยได้ยินเลยชื่อ ไม้ป่าเนี่ยชื่อแปลกๆเยอะนะ
ใช่ครับมันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ
นี่นะครับ FC อากาศเป็นไง
เย็นดีครับ
เย็นดี อ่ะฮะ
สัตบัน สัตบันนี่ใช่ต้นตีนเป็ดไหม
ใช่ต้นตีนเป็ดเฮ้ยนี่ต้นอะไรอะ เขี้ยมขนอง ใช่ไหม มองไกลๆ นะ
เขี้ยมขนองครับ FC
ทางด้านนู้นนะครับ FC
คล้ายๆคือเกล็ดมันจะคล้ายๆจระเข้นะครับ
อ่ะ ตะเคียมมาละ อ่ะ FC นะฮะตอนนี้เราก็เดินสำรวจ พื้นที่รอบๆนะครับแล้วก็คลิปยาว ก็ไปดูน้ำตกเอานะครับแบ่งเป็น2คลิปอันนี้คือเป็นคลิป สำรวจทางด้านล่าง เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปแบ่งไปอันนี้ก็คือ เนี่ยเจอจุดสงท่าแล้วก็เหมือนตั้งแคมป์มาแล้ว เอานักเรียนมานั่งฟังกันตรงนี้ นะครับเป็นแคมป์ มันจะไม่ถึงไม่ใช่แคมป์แล้วครับเป็นเขาเรียกอะไร
เข้าค่ายเยาวชน
อะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย มานั่งฟังอะไรเงี้ย
ก็ร่มรื่นนะ
ร่มรื่น
เหมือนปรมัตถพิธีอะไรสักอย่างนะ
เหมือน
เหมือน
ทำ
ใช่ใช่ใช่เหมือน
มาศึกษากันอะไรประมาณนี้นั่งฟังตรงนี้มีโพเดียมอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ FC นะเชิญ มาเที่ยวกันได้นะครับน้ำตก ห้วยยางเปิดแล้วนะครับจุดลานกลางเต็นท์ก็ถ่ายให้ FC ต้นมหาพรหม
มหาพรหม
นะฮะ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับเปิดชมฟรีด้วยรีบๆมากันเลยครับ
แล้วตะกี้อาก้าเป็นเจ้าแรกที่ไปถึง ชั้นที่5คนแรกของวันเปิดเลย
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
แล้วก็
บอกอาก้าบอกหยุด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 ไม่ให้ไปผมขอคนแรกอย่าเพิ่งลงน้ำคนแรกดำน้ำคนแรกแล้วไปแตะฝั่งคนแรกโอ้ คือตอนนี้เขาจองคอนเซปต์แม่ใครโอ้ นะครับ FC เป็นปลาที่สมบูรณ์มากอากาฝากอะไรดีป่ะ
อ่ะนะครับ ก็ มาเที่ยวกันนะครับนะ ไม่มีอะไรมากน้ำตกห้วยยางนะครับ
นะครับ
ใกล้จาก อ่ะ ก็ห่างจากเมืองประจวบแค่ประมาณ30โลครับ 20โลเอง
นะครับ อยู่อำเภอทับสแกนะครับ
ห้วยยางเนี่ย เออใช่20โล แต่ถ้าไปทับสแกมันจะไกลกว่านี้
โอเคเดี๋ยวให้ดูลานกลางเต็นท์อีกรอบ นะครับ นี่ นะครับด้านในเป็นลานกลางเต็นท์นะครับประมาณนี้เลย ดูลำธารหน่อย สวยงามมากเลยสวัสดีครับ FC เข้ามาก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ ทางด้านบน นะครับว่ายังไงอะไรยังไงแต่วันเนี้ยก็ปล่อยให้เข้าดูฟรีหมดทุกอย่างเพราะเป็นวันแม่นะครับ ก็เด็ก10 บาทถ้าวันธรรมดาเด็ก10 บาทผู้ใหญ่ก็20นะครับ ที่ทำการอุทยานนะครับไปสอบถามดูนะครับ
เมื่อยแล้วครับ
สวัสดีครับ